ฮัลโหล สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ PYB Finland Channel นะครับผมมือนี้อยู่กับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมคือสีธัญญามาขึ้น <laughs> จะมาไลฟ์สดพี่น้องจะมาไลฟ์สดให้เบิงฉากเวทีนะครับผมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแฟนคลับแฟนเพลงที่เคารพรักนะครับผมก็วันนี้เป็นการซ้อมใหญ่วันสุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้ก็เปิดทำการแสดงอย่างเป็นทางการนะครับผม มีคนเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอลเราจะพาไปเบิ่งใกล้ๆนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะครับว่าเอ่อเวทีของเราปีนี้เป็นอย่างไรนะจ๊ะฉากเวทีว่าจะบ่เปิดตอนนี้กับ ก็ไล่เลยพี่น้องว่าคำมามาสิยากนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีเวทีนะครับผมใหม่นะครับผมของปีนี้นะจ๊ะ เออจะพาเขาไปชมพี่น้องนะครับผมแต่ว่ายังไม่ครบนะครับผมตอนนี้ก็ยังเอ่อประกอบอยู่อ่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมประกอบตอนนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้องฉากมาแล้วพี่น้อง แฟนคลับจ๋า เดี๋ยวหลบโฮมก่อน จิไปไล่ให้เบิ้งอืม เดี๋ยวจะให้ดูฉากนะครับผมแฟนคลับที่รอคอยแล้วก็งอยคอรอมาดูแล้วนะครับผมแดด แดดแดดเอ็นเอ็นนะครับผม เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาตวิเศษล่ะ เพจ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  เห็นบ่พี่น้องผู้ใดเห็นกดหนึ่งใครเห็นไลฟ์สดตอนนี้กดหนึ่งครับ ใครเห็นไลฟ์สดตอนนี้ คือบ่ขึ้นปะ แป๊บหนึ่งนะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งเด้อ ใส่ล่ะ ฟีดเข้าไปใช่ปะอ๋อเห็นแล้ว เดี๋ยวขอขออนุญาตแชร์ลง อันนี้แป๊บหนึ่งนะครับผมก่อนที่พาไปดูเพจ ก่อนที่พาไปดู อ่านะครับผมโอเค แดดร่มแล้วนะครับผมแดดร่มแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูเวทีของแพรวพราวแสงทองนะครับผมโอเค นี่นะครับผมปีนี้ฤดูกาลนี้นะครับผมก็ มาโทนสีชมพูนะครับ <laughs> พี่น้องเห็นฉากไปหรอพี่น้องเบิ่งใส่ข่อยเนี่ย ซื้อข่อยเบิดเมืองเกืองอยู่ข่อยว่าแพ้วๆคือใส่ซื้อข่อยเนาะเอาสั่นก็ใส่ตะเนาะว่าสั่นจะสปอนเซอร์ว่าสั่นสปอนเซอร์ว่าสั่นเพื่อนว่า อืม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นบ่โอ้ย สี่ห้าโมงแรงครับตัวนี้ จะห้าโมงเย็นแล้ว นะครับผมจะห้าโมงเย็นแล้วอันนี้ก็ เป็นมุมเต็มๆนะครับผมเป็นมุมเต็มๆโทนสีชมพูแฟนคลับเห็นบ่ แฟนคลับใครเห็นแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ วนไปนะครับผมนี่นะครับผมแต่ว่ายังไม่มีผ้าม่านปกติมันต้องมีผ้าม่านด้วยด้านข้าง ด้วยนะครับผม อ่ามันต้องมีด้านข้างด้วยนะจ๊ะ คอมเมนต์เข้ามาได้เป็นแบบไหนคอมเมนต์เข้ามาได้ นะครับผมเป็นอะไรมากบอปีนี้มากบอเป็นโทนสีชมพู เป็นโทนแบบ อ่า โทนนี่นะครับผมแฟนคลับเพื่อนกระทา เบิงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นด้านของเรื่องของการฉากข้างๆนี่ก็จะมีรูปสปอนเซอร์สปอนหยังของวงแพ้วๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นมุมด้านหน้าแฟนคลับเห็นบอจ้า เห็นบอจ้าเห็นบอจ๋า เออเป็นโกงจากสีชมพูบนตัวอยู่มุมต่าง ตรงกลางเลย อืม วันที่หนึ่งพรุ่งนี้นะครับผม พรุ่งนี้นะครับผม มืออื่นเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ <laughs> เอ้าผู้หนึงกับท้ายคลิปบ่นั่น <laughs> เอาตีเซฮัลโหลเพิ่นก็หนาเซฮัลโหลแฟนคลับเนี่ย โอ้สวัสดีครับผมมาถึงมาฮอดแล้ว สวัสดีด้วยครับผม มาพี่น้องมืออื่นนะครับผมเจอกันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งนะครับผมเต็มรูปแบบนะครับกับทางการแสดงพรุ่งนี้ ศิลปินรับเชิญมากมายครับผมตีชนะโลงมาริโอโจกผู้ใดก็คือหลายคน
ซองดูฮีกับมา
ซองดูฮีกับมาแมนซองดูฮีก็มานะครับผมโอ้โหวันพรุ่งนี้สุดยอดมาก
ไม่อย่างแม่งอ่ะ
<laughs> ถ่ายคลิปส้นกันนิดนึงนะครับผม นี่จะเป็นด้านหน้าพี่น้อง จะเป็นด้านหน้านะครับแฟนคลับจ้ะ เห็นบอจ้าคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งกันนะพี่น้องผู้ใดไล่สดผู้ใดเบิ่งไล่สดอยู่ตอนนี้ อืม อืม อำเภออำเภอเลิงนกทาจังหวัด ยโสธรโรงเรียนบ้านโคกกอกหินเหล็กไฟนะครับผม อ่า อืม อันนี้เป็นเวทีเต็มๆนะครับผมแต่ว่าก็จะมีผ้าผ้าม่านขึ้นมานิดนึงนะครับผมมีในเรื่องของผ้าม่านแล้วก็ ยังกันแล้วกัน หลายอย่างพี่น้อง บ้านครบองค์ประกอบไปได้ตอนนี้แต่ว่ากับ ประมาณนี้ไว้ก่อนสนายปีหน้าสิปีหน้าก็จะแบบอาจจะเพิ่มชั้นขึ้นมานะครับผมเพิ่มอีกชั้นหนึ่งต้องถามพี่อ่าต้องถาม คุณพี่สายันเศร้านะครับผมว่าเพื่อนที่จัดฉากให้อีกสั้นหนึ่งบอนะครับผมต้องขออีกสั้นหนึ่ง <laughs> ปีหน้าขออีกสั้นหนึ่งเด้อปีหน้านั่น
ได้เลยครับผม
<laughs>
โอ้ยบางอันแบตเบิร์ดแหม
เตี้ย
แบตเบิร์ดเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนแบตใหม่ก่อน
โอ้
ก่อนอื่นขออนุญาตถ่ายรูปกับ อ่า
อ่า
กับอ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับผมมูดกับกำนัน
<laughs> ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านกับยังเนี่ยกับกับกำนันเตี้ย
ครับกับกำนันครับผม
ก็บอกแฟนคลับว่าปีหน้าสิขออีกสั้นหนึ่งอ่า
ปีนี้ระบบเสียงครับรับประกันคุณภาพครับเสียงดีกว่าเก่ามี
นี่ นี่
มือนี้มาเซ็ตระบบให้ดีกว่าเก่าอีกปีการทีเดียวปีนี้แจ๋วกว่าเก่าครับ
ครับ ปีที่แล้วก็ถือว่าดีอยู่เด้
ครับ
ปีนี้ดีกว่าเก่าอันบ่
แจ๋วเก่าหลายครับ
ถ้าอยากฟังนี่ต้องมาลองกันทีหนึ่งมืออื่นนี่เนาะ
มาเบิ่งเลยครับมืออื่นมือแรกนี่สิได้สดให้เบิ่งนี่ครับ
เออ นะครับผม
ก่อนอื่นถ่ายรูปกันครับถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ได้เลยมามามาถ่ายรูปเรา <laughs>
แม่ขอบคุณหลายๆครับ
สุดยอด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับที่ช่อง YouTube ไสยศาสตร์ Channel ด้วยนะครับ
นี่ขายช่องเก่งขายช่องเก่งฝากติดตาม
เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนทองเปลี่ยนทางก็บังหันเรื่องสถาน
นะครับผมสนุกสนานเฮฮาถ้าไปเบิ่งไกลๆกันนะพี่น้องไปดูใกล้ๆดีกว่าเนาะ บางคนอยากเห็นไกลๆนะจ๊ะนะจ๊ะคุกกี้มีจ๊ะ อันนี้จะเป็นหมอลำซิ่งนะครับผม บางคนเขาจะพิมพ์ว่าเป็นเป็นหมอลำเรื่องประมาณนี้ครับรอยนี้เป็นหมอลำซิ่งนะจ๊ะ หมอลำซิ่งหมอลำซิ่งจ้า หมอลำซิ่งจ้าพี่น้องป้องไป สู้ขู่สู้คน เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งเทิงกัน จะเป็นของรำซิ่งนะจ๊ะ เห็นบอสซ่าพี่น้อง นี่คือฉากนะครับผม อันนี้ก็เป็นกงจาก นะจ๊ะ สวยป่ะพี่น้อง สมพ่วงตองอยู่ อุ้ย พูนะ เวทีเจ้าหญิงนะครับปีนี้เวทีแบบแบบแนวเจ้าหญิงนิดนึง เด้อ อืม แฟนคลับก็อยากเห็นนะเขาเล่นไลฟ์สดในพี่น้องแฟนคลับเบิ้งต่อตัวเนาะ คอมเมนต์ได้นะจ๊ะแต่ว่าอย่าคอมเมนต์แรง อย่าคอมเมนต์แรงนะพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์วันไปพี่น้องมือนี้ซ้อมใหญ่มือสุดท้ายแล้วมือเล่นของแท้แล้ว นะครับผมพรุ่งนี้เล่นของแท้แล้ว นะครับ อันนี้รถชุดรถชุดรถชุด
เป่าขน
รถชุดจ้า
เป่าขน
เป่าขนตียามันเฮีย เอ๊ะพี่น้อง ได้สุดออมทิพย์ออมเดียนอยู่นี่ป้ายใหม่ป้ายใหม่ อืม เอาคือมีเอกโขน้ำ เออ มีคิวมาชัยภูมิไหมจ้า คิวชัยภูมิมาตี ต้องเบิ่งก่อนแต่ว่าเดือนพฤศจิกายนลายแห้งงานพี่น้องแต่ว่าก็ยังว่างอยู่ก็ยังรับคือเก่าพี่น้อง ก็ยังรับอยู่เหมือนเดิมนะครับผม พ่อแม่นาริตะเฮงๆรวยๆปังๆขอบพระคุณมากครับขอบคุณหลายๆพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณมิตรรักแฟนเพลงนะครับผมที่เคารพรักนี่เด้อ เปิดเผยที่แรกนะจ๊ะ นี่ดิป้ายเห็นบ่ป้ายจะให้เบิ่งป้ายก่อน เห็นบ่ป้ายพี่น้อง นี่ป้ายแพ้วๆแสงทอง <laughs> พยาบาลฟินแลนด์ <laughs> มาศูนย์แท้ซื้อพยาบาลฟินแลนด์มาศูนย์แท้ อันนี้ก็จะเป็นแบบแนวแบบคล้ายๆแบบ อ่าทรงสีชมพูเป็นแบบเทียนกุหลาบอย่างสีนะพี่น้อง เออ เห็นป่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ <laughs> ลำโพงปีนี้จัดเต็มไหมพี่น้อง จัดเต็มได้พี่น้องอืม พูดนะ อืม บางคนก็ถามว่า เอ่อเดือนตุลายัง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 ว่างไหมก็ว่างอยู่นะครับผมแล้วก็เดือนพฤศจิกาแต่ว่ามันมันก็มีงานถึงเดือนปีหน้าเนาะเดือนเดือนเมษาปีหน้านะพี่น้องเนาะ มันก็มีงานฮอดเดือน เมษาปีหน้ายาวแบบพี่น้อง ยาวไปถึงพุ่นเลยนะครับผม อืม ตอนนี้มันก็ยังขาดผ้าม่านอยู่มันก็เลยแบบดูวงเวงเนี่ยแล้วผ้าม่านมากก็จะดูโอเคขึ้นพี่น้องนะครับผม อ่า ปลอดฝนปลอดฝนพรุ่งนี้ปลอดฝนนะครับผมปลอดฝนปลอดพายุเดี๋ยวผู้ย่าฟินแลนด์นี่แหละจะไปปักให้ดูตะไคร้นี่เขาว่าให้คนแบบเอ่อแบบว่ายังแบบว่าสวดซิ่งจริงกับเบลปักพี่น้องก็สิแบบว่าอ่าคนสวดไปปักก็จะแบบว่า ฝนไม่ตกนะครับผมพรุ่งนี้มืออื่นเด้อจ้าเด้อมืออื่นเด้อจ้า อืม พรุ่งนี้เด้อจ้าพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เบิ่งมุมนี้ก่อนนะ อืม เดี๋ยวตัวนี้ก็จะมีอ่าป้ายนาริตามากับดีทอกผ้าชมิงมาติดใส่นะครับผมสปอนเซอร์หลัก อืม แม่แพ้วขึ้นเวทีบอกขึ้นทุกคนจ้าขึ้นเหมือนเดิมทุกคน ก็ยังว่าวงแพ้วพราวแสงทองเนาะก็ต้องขึ้นคือเก่า นะจ้ามิจี อืม แฟนคลับก็คอมเมนต์อยู่ สัญญาณชัดป่ะพี่น้อง
บางหันท่านเหมือนเก่า
<laughs>
บางหันเบ็ดเบ็ด
ไม่เตรียมพร้อมเลยแบตหมดได้ยังไงเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านมาเปิดหัวม้วนให้ผมหน่อยครับ
อะไรนะครับ เปิดหัวคลิปบ่
ขออนุญาตให้ผู้ใหญ่บ้านเปิดหัวม้วนให้หน่อยหัวม้วน
หัวม่วน อันนี้ตอนใหม่ใช่ไหม
ครับผม
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่องสายันซาวนะครับผมเป็นบอ YouTube
ครับ
ช่องสายันซาว Channel นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเป็น เอฟ ซี ช่องสายันซาวนะครับผมตั้งแต่มอยแม่นโป่งนะครับผมแบบดีใจมากวันนี้ที่ได้มาเห็นนะครับผมตัวจริงเสียงจริงหล่อกว่าใน YouTube อีกโอ้ยสะอ่อนความรอแบบ
ขอบคุณหลายครับผม
รอแบบเป็นตัวได้นี่
ครับผม ไล่ชดน้ำครับ
ไลฟ์สดด้วยกันยั่วๆนะครับผม
ครับผม
สองช่องนะฮะ ปีนี้เครื่องเสียงจะเต็มเหมือนเดิมเพิ่นว่าพี่น้อง
สุดยอดครับสุดยอดครับ
คันประมวลมาตำนี้เลยเด้อนี่เด้อเพิ่นมาเพิ่นว่าจะเต็มมันพี่น้องปีนี้
ครับ แต่ผมเป็นสีดากด้วย
ว้าย
เดี๋ยวผมขออยากไปพิธีครับ
ได้เลยครับผม
นะครับในกับคู่คือหัวหน้าวงครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อืม <laughs> พาไปดูป้าย
งานแบดเบิร์ดครับ หยุดเลยพหูโตเลย
ฮ้อนพี่น้อง อากาศร้อนแรง อากาศร้อนแห้งพี่น้อง พาไปเบิ้ง location หม่องหม่องจะมางานมื้ออื่นเนาะ อันนี้คือลานนะพี่น้องลานหม่องสีเลนในมื้ออื่นนะพี่น้อง ลานที่จะเล่นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นป้ายงานนะฮะ ป้ายงานนะจ๊ะ มืออื่นตีมีผู้ใดแนวตีพรุ่งนี้มีแพรวพราวแสงทองนะครับผมวันที่หนึ่งตุลาคมขอเชิญคอนเสิร์ต การกุศลณโรงเรียนบ้านโคกกอกหินเหล็กไฟตำบลสร้างมิ่งอำเภอเรือนนทาจังหวัดยโสธรนะครับพรุ่งนี้ศิลปินรับเชิญมีใครบ้างนะครับผมมีพี่ตรีชนรงค์นะครับมีมาริโอโจ๊กมีเน็ตไอดอลแตงโมแซบเวอร์มีท็อปมอซอมีคุณแม่บัวผันทางโสเด่นชัยวงศ์สามารถ อ่า ซื้ออย่างเฮ้ยเด้อ อ่าอหย่างเหือนั่นลืม อ่าอหย่างก็เหือนั่น อันนี้ ท็อปศิลปินท็อปไลน์นะครับผมทุกท่านนะครับผมถ้าเอ่ยไม่หมดก็ขอโทษขออภัยด้วยศิลปินท็อปไลน์นะครับผม ทุกคนเลยนะฮะจ้า อันนี้ก็แดนเซอร์แดนหยัง เอออันนี้ก็นักร้องในวงก็จะมีแบบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เสียงไหลเรคคอร์ดสตูดิโอท็อปไลน์ <laughs> นะครับผมแล้วก็มีนานาแสงทองปีโชว์ปีนี้แล้วก็เต้ยรังสีมันลูกชายคุณพ่อสาธิตทองจันทร์พึ่งน้อยแสงทองคุณยุ้ยนะฮะคุณยุ้ยผู้จัดการแพรพราวแสงทองพระเอกหมอลำนางเอกหมอลำพิธีกรโคศกแดนเซอร์น้องนางหางเครื่องจัดเต็มนะจ๊ะ นี่เด้อไปงานของเฮามืออื่นเด้อจ้า มากันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อมืออื่นนี่ อันนี้จะเป็นจุดแม่ค้าแม่ขายมาขายของเขาตีเส้นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เขาตีเส้นตีกรอบเรียบร้อยแล้วจ้า ปีนี้ก็ จัดหนักจัดเต็มพี่น้องนะครับผมเพื่อแฟนเพลง มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ รถยายยุย รถเจียยุย รถเจียยุยนะครับผม บุ้ยถือแสงไฟแห่งงามพี่น้อง ถือแสงไฟแห่งงาม สวยสวยสวย อืม หน้าหน้าแสงทอง สุขทวีพร ฉันสิบห้าทุ่มหนึ่งเหมือนเดิมเพราะฉันไล่สดก่อน บอกฉันจะไล่สดช้อปปี้อยู่บ้านก่อน ไล่สดไล่สด
สบายดี
อืมแต่งระบนานี่
แต่งแล้ว
โอ้นว่าหนาสด โอเคพี่น้อง
บอส
จังหน้าที่แล้วนี่
บอสเสียนั่นหวะบอสสิไลฟ์สดก่อนทุ่มหนึ่งจึงสิมา
เมียน
และอัน
อิหยัง เขาล้างแตงโมเขาเดินล้างแตงโมนี่
บ่ฮู้คือกันแล้วรอบอสแถวพุ่นล่ะค่ะ
โอ้ เออพี่สุดนำชัยครับ พี่สุดนำชัยนะครับผมขอโทษด้วย พี่สุดนำชัยนะครับผมพี่สุดนำชัย แสดงว่าตีวงแพรวพราวแสงทองแสดงจากชั่วโมงนะครับผมวงแพรวพราวแสงทองแสดงห้าชั่วโมงเต็มนะครับผม วงแพรวพราวแสงทองนี่แสดงห้าชั่วโมงเต็มตั้งแต่สองทุ่มฮอดตีหนึ่งสามทุ่มฮอดตีสองนะครับผมถ้าอยากอ่ามันแล้วแต่คุณแล้วแล้วแต่เจ้าภาพครับผมว่าอยากจ้างจากจากชั่วอ่าจากชั่วโมงแต่ว่าในราคาเต็มวงเต็มรูปแบบหาชั่วโมงเต็มครับผมเริ่มจากสามทุ่มจนถึงตีสองนะครับผมแต่ว่าคันอยาก คันอยากแบบว่าต่อเวลาก็สามารถคุยกันได้เพิ่มเงินนิดหน่อยก็เพิ่มได้นะครับผมอ่า เด้อพี่น้องเด้อเอารอชมรอติดตามเด้อขออนุญาต อ่า ลำลาพี่น้องก่อนนะครับผมรอติดตามมือแรงผลซ้อมใหญ่มือแรงซ้อมใหญ่นะครับผมซ้อมใหญ่ซ้อมโตนะจ๊ะมิจูโนจูมิจ้าอาจามาจูจ้าจำจำจำจ้า พอกันมือแรงพี่น้องพอกันมือแรงเด้อ มือเอื้อนมือเอื้อนจะเต็มมือแรงนี่อ่าซ้อมมืออื่นจะเต็มนะพี่น้องเด้อวันที่หนึ่งจะเต็มขอเชิญพี่น้องมาร่วมชมนะครับผมวันที่หนึ่งนะจ๊ะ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 พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ